บทสาธยายธรรม เรื่อง อสุตวาสูตร จิตเปลี่ยนแปลงเร็วยิ่งกว่ากาย เปรียบประดุจลิงโลด และการเบื่อหน่ายคือทางหลุดพ้น ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกายนิทานวรรค อภิสมัยสังยุต มหาวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงแห่งกายและใจทุกท่าน บัดนี้การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งธรรมบทวรรคใหม่ คือ มหาวรรค ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงแสดงถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัว เกี่ยวกับความไม่เที่ยงของจิตใจ ได้อย่างลึกซึ้งและเฉียบคมที่สุด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ชี้ให้เห็นว่า จิตใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลงเร็วยิ่งกว่ากายเสียอีก และการยึดมั่นในจิตนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายยิ่งกว่าการยึดมั่นในกาย พระสูตรนี้มีชื่อว่า อสุตวาสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อสุตวา แปลว่า ผู้ที่ไม่ได้สดับ ปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้ เมื่อรวมกันแล้ว อสุตวาสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปรียบเทียบความไม่เที่ยงของกายกับความไม่เที่ยงของจิต โดยทรงแสดงให้เห็นว่า แม้ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ก็สามารถเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นจากกายนี้ได้ เพราะเห็นความเจริญและความเสื่อมของมันได้ชัดเจน แต่ก็ไม่สามารถเบื่อหน่ายในจิตได้ เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรามาอย่างยาวนาน แต่ความจริงแล้ว จิตนั้นเปลี่ยนแปลงเร็วยิ่งกว่ากายเสียอีก เปรียบประดุจลิงที่โลดโหลนโจนทะยานจากกิ่งไม้หนึ่งไปสู่อีกกิ่งหนึ่งอย่างไม่หยุดนิ่ง ดังนั้น การยึดมั่นในจิตจึงเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายยิ่งกว่า และพระอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาทแล้ว จึงเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในขันธ์ห้าทั้งหมด และหลุดพ้นจากทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ พึงเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นจากกายอันประกอบด้วย มหาภูตสี่นี้ได้ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะความเจริญ ความเสื่อม การเกิดขึ้น และการแตกสลายของกายนี้ย่อมปรากฏ แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้างนั้น ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ไม่สามารถจะเบื่อหน่ายได้เลย ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะจิตนี้เป็นสิ่งที่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ได้ยึดมั่น ถือมั่น และพิจารณาโดยความเป็นตัวตนมาตลอดกาลนานว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา จากนั้นพระองค์ได้ตรัสต่อไปอีกว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จะพึงยึดถือกายอันประกอบด้วยมหาภูตสี่นี้ โดยความเป็นตัวตน ยังประเสริฐกว่าที่จะยึดถือจิตโดยความเป็นตัวตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะกายนี้ยังปรากฏว่าดำรงอยู่ได้1 ปีบ้าง 10 ปีบ้าง 100 ปีบ้าง หรือมากกว่านั้นบ้าง แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืน ย่อมเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ดับไปอีกอย่างหนึ่ง พระดำรัสนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงอย่างสุดขีดของจิตใจ พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงอุปมาต่อไปว่า เปรียบเหมือนลิงเมื่อเที่ยวไปในป่าใหญ่ ย่อมจับกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง ปล่อยกิ่งนั้นแล้ว จับกิ่งอื่น ปล่อยกิ่งนั้นแล้ว จับกิ่งอื่น ฉันใด สิ่งที่เรียกว่าจิตนั้น ตลอดทั้งวันทั้งคืน ย่อมเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ดับไปอีกอย่างหนึ่ง ฉันนั้นเหมือนกัน อุปมานี้แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของจิตที่ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆ อย่างไม่หยุดนิ่งและรวดเร็วยิ่งนัก จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงถึงหนทางปฏิบัติของพระอริยสาวกว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในข้อนั้นอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายซึ่งปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างดีว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร และในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว และย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทในการสังเกตจิตใจของเรา ขอให้เราจงอย่าได้ไว้วางใจในจิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ แต่จงใช้สติและปัญญา พิจารณาให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของมันตามความเป็นจริง เมื่อเราสามารถเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าทั้งหมดแล้ว เราก็จะสามารถเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้